สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง Mintra Channel นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงในเรื่องของปัญหาคนไร้บ้านในประเทศฟินแลนด์นะคะ ซึ่งตั้งแต่เราย้ายมาอยู่ที่นี่นะคะ เราก็ สังเกตว่าใน ตัวเมืองหรือว่าในชุมชนต่างๆ ตามท้องถนนตามสถานีรถไฟอะไรเงี้ยค่ะ เราจะสังเกตว่าไม่มีคนไร้บ้านที่คอยอาศัยอยู่ตามสถานที่ต่างๆเหล่านั้นนะคะ ซึ่งก็เลยคิดว่า เอ๊ะ ทำไม เขาไม่มีเหมือนที่บ้านเราเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็เลย สนใจในหัวข้อนี้ แล้วก็ได้ไปศึกษานะคะ นำศึกษาค้นคว้า แล้วก็ได้หยิบเอาตัวอย่าง มาให้เพื่อนๆ พี่ๆทุกคนได้ฟังกันนะคะ ก็คือ ถ้าพูดถึงประเทศฟินแลนด์เนี่ยเป็นประเทศหนึ่งที่อยู่ในแถบสหภาพยุโรปนะคะ ที่มีการเก็บภาษีที่ค่อนข้างสูงเป็นอย่างมากนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 25% ถึง 67% เลยทีเดียว แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ถ้าว่าการเสียภาษีจำนวนมากของประเทศนี้นะคะ เขาก็ยังมีสวัสดิการที่ค่อนข้างที่จะดีและคุ้มค่ามากๆ แล้วก็เพียบพร้อมไปซะทุกอย่างสำหรับประชากรของเขานะคะ ก็พูดถึงว่าถ้าเสียภาษีในลักษณะนี้ ถ้าเสียภาษีที่ มีตัวเลขสูงขนาดนี้นะคะ แต่ก็เป็นเหมือน ฟูกที่คอยรองรับเหตุการณ์ต่างๆที่คอยรองรับ ในช่วงชีวิตเวลาที่เขาตกทุกข์ได้ยาก เวลาที่ช่วงที่เขาลำบากนะคะ ก็จะมีเงินตัวนี้ค่ะเข้ามา support เข้ามาช่วยเขา เข้ามาช่วยประชาชนนั่นเองนะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะคะ อาจจะเสียเยอะแต่ว่าผลพลอยได้ผลการรับรองผลการ support ของเขาก็คือมันจะดี แล้วก็ทำให้เรารู้สึกอุ่นใจสบายใจมากขึ้นค่ะ ส่วนในคลิปนี้นะคะ เราก็จะยกตัวอย่าง 5 อย่าง 5 หัวข้อที่เกี่ยวกับ การแก้ไขปัญหาคนไร้บ้านในประเทศฟินแลนด์นะคะ มาดูว่าเขาจะมีอะไรบ้างนะคะ ข้อ1นะคะ ประเทศฟินแลนด์เป็นประเทศเดียวในสหภาพยุโรปนะคะ ที่มีจำนวนคนเร่ร่อนน้อยมากนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะก็สังเกตจากสถิติที่ ได้ไปศึกษามานะคะ ก็พบว่าจำนวนคนไร้บ้านในประเทศนี้เนี่ยกำลังลดลง แล้วก็มีการลดลงอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆนะคะ มาเป็นเวลาติดต่อกันเป็นเวลาหลายปีแล้วนะคะ ซึ่งตัวเลขล่าสุดเนี่ยมีคนไร้บ้านอยู่ประมาณแค่ 4,300 คนต่อประชากร 5 ล้าน 5.4 ล้านคนในประเทศฟินแลนด์ต่อปี นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างน้อยมากๆเมื่อเปรียบเทียบกับส่วนอื่นๆในโลกนะคะ ต่อไปข้อ 2 ฟินแลนด์เนี่ยได้นำนโยบาย Housing First ซึ่งหมายถึง บ้านต้องมาก่อน เป็นโครงการบ้านต้องมาก่อน โดยมีการนำมาใช้กับหน่วยงานบริการทางสังคม จะมีการจัดหาบ้านให้กับคนไร้บ้านเนี่ยเป็นอันดับแรกเลยนะคะ เพราะว่าคนที่นี่นะคะ ประชากรเขาจะให้ความสำคัญมากๆเกี่ยวกับ ความเสมอภาคเนาะอย่างที่เราได้พูดไป และในเมื่อเขามองเจอปัญหาเห็นปัญหาเกี่ยวกับคนไร้บ้านเนี่ย รัฐบาลของเขาก็จะไม่นิ่งดูดายค่ะทุกคน เขาก็จะรีบเข้ามาช่วยนะคะ เพราะเขามองว่าบ้านนะคะเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิต เพราะเมื่อมีบ้านนะคะ ปัญหาต่างๆ เช่น ปัญหาในด้านสุขภาพจิต และการใช้สารเสพติด แล้วก็จะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างเล็กลงไปทันที เป็นปัญหาที่ซอฟลงไปทันทีนั่นเองนะคะ 3 ผลของโครงการ Housing First เนี่ย หรือโครงการนี้ ที่เรียกว่าบ้านต้องมาก่อนเนี่ย พบว่าจำนวนคนไร้บ้านในประเทศฟินแลนด์เนี่ย ลดลงถึง 30% จากหลังจากที่เขา ทำโปรเจกต์นี้ขึ้นมานะคะ ก็คือ คนไร้บ้านลดลงในปริมาณที่เยอะมากๆ แล้วก็ยังคงลดลงเรื่อยๆ ในขณะที่โครงการก็ยังมีการขับเคลื่อนดำเนินต่อไปนะคะ และในปี 2022 นะคะ จากผลสำรวจในเมืองหลวงของฟินแลนด์อย่างกรุงเฮลซิงกินะคะ ก็พบว่า ตามสถานีรถไฟตามถนนหนทางหรือตาม หน้าร้านอาหารต่างๆนะคะ ไม่มีคนไร้บ้านที่เร่ร่อนอยู่ตามบริเวณนั้นอยู่ในเมืองหลวงแห่งนั้นแล้วนะคะ ซึ่งเห็นได้ว่าเป็นโครงการที่สามารถแก้ไขปัญหานี้ได้จริงนะคะ ได้ผลจริงๆนะคะ ต่อไปข้อที่ 4 นะคะ ระบบนี้ทำงานได้อย่างดี ก็เพราะว่ามีการประสานงานระหว่างรัฐ แล้วก็ภาคสังคม โดยหน่วยงานเอกชนเนี่ย โดยหน่วยงานเอกชนเพื่อสังคมเนี่ยจะประสานงานกับรัฐนะคะ โดยรับเงินอุดหนุนจากรัฐ และจากนั้นนะคะ เขาก็จะนำเงิน อุดหนุนตัวนั้นมาสร้างบ้าน ใหม่ ทำบ้านใหม่ให้กับคนไร้บ้านนะคะ เมื่อมีการสร้างบ้านเสร็จแล้ว เขาก็จะทำการประสานงานไปกับฝ่ายนิติบุคคลของหมู่บ้าน หรือว่าของคอนโดนั้นๆ นั่นเองนะคะ ข้อสุดท้ายข้อ 5 นะคะทั้งหมดที่กล่าวมานะคะ ทั้งหมดที่กล่าวมานั้นนะคะ ต้องเริ่มจาก หลักการที่ชัดเจนนะคะ รัฐธรรมนูญแห่งฟินแลนด์เนี่ยกำหนดให้หน่วยงานของรัฐนะคะ ส่งเสริม สิทธิของทุกคนในการอยู่อาศัย แล้วก็สิทธิในการยังชีพ และการดูแลที่ขาดไม่ได้นะคะ หากพบปัญหาที่มี การที่ต้องเข้าช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนเนี่ยรัฐของเขาเนี่ยก็จะไม่นิ่งนอนดูดายนะคะไม่นิ่งดูดายก็คือเขาจะรีบยื่นมือแล้วก็เข้าไปช่วยในทันทีโดยไม่มีเงื่อนไขอะไรเลยนะคะ จากโครงการนะคะ โครงการ Housing First เนี่ยหรือบ้านต้องมาก่อนเนี่ยค่ะเป็นโปรเจกต์ของรัฐบาลที่มีการ ใช้งบประมาณมากถึง250ล้านยูโร ถือว่าเป็นเงินที่ค่อนข้างเยอะมากๆนะคะแต่ว่าเงินจำนวนนี้นะคะเขาจะนำมาเพื่อใช้ในการสร้างบ้านให้กับคนไร้บ้านแล้วก็ให้เป็นค่าคนงานพิเศษในการก่อสร้างนะคะแล้วก็จะสั่ง จากการสำรวจนะคะผลของการ สำรวจผลของการศึกษาเนี่ยพบว่าการลงทุนในครั้งนี้ของรัฐบาลนะคะซึ่งเขาเห็นว่ามันเป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามากๆนะคะเพราะว่าเป็นการช่วยประหยัดในด้านของค่ารักษาพยาบาลค่าบริการทางสังคมค่าระบบความยุติธรรมแล้วก็เฉลี่ยรวมกันแล้วเนี่ยมันเป็นมูลค่ามากกว่า 15,000 ยูโรนะคะต่อ1คน ไร้บ้าน ซึ่งถ้ามีจำนวนคนไร้บ้าน มากมากเนี่ยในประเทศเนี่ยก็จะเป็นการใช้งบประมาณที่เพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะแต่ในเมื่อเขาเฉลี่ยในงบประมาณที่รัฐบาลเนี่ยช่วยนำเงินกองทุนตัวนั้นน่ะมาช่วยสร้างบ้านให้กับคนไร้บ้านแล้วก็มารวมมาคิดเฉลี่ยกับเงินที่เขาจะต้องสูญเสียในด้านของค่าบริการต่างๆให้กับคนไร้บ้านต่อหัวต่อปีเนี่ยซึ่งเขาก็เห็นว่ามันเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างที่จะคุ้มค่านะคะ และทีนี้นะคะเราจะเห็นได้ว่าตัวอย่างทั้งหมดที่เราได้หยิบมาเล่าในวันนี้นะคะ เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นเป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะในการแก้ไขปัญหาในด้านนี้ในประเทศนะคะแล้วก็การแก้ปัญหาคนไร้บ้านเนี่ยเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์ที่เมืองหลวงของฟินแลนด์เนี่ยใช้วิธีแก้ปัญหาคนไร้บ้านได้อย่างเด็ดขาด และได้ผลมากใน ที่สุด ที่เขาได้ทำการทดลองมาของ ภาครัฐ แล้วก็สังคมนะคะก็คือเขาเห็นว่าโครงการโปรเจกต์เนี้ยมันเป็นโครงการที่สามารถแก้ไขปัญหาคนไร้บ้านให้หมดไปในภายในประเทศนะคะแล้วก็นี่ไม่ใช่เป็นปาฏิหาริย์หรืออะไรนะคะทุกคนแต่ว่ามันเป็นวิสัยทัศน์ของผู้คนในประเทศนะคะที่เขามองเห็นถึงปัญหา ของคนในประเทศของเขามองเห็นถึงปัญหาของประชาชน แล้วก็มีการแก้ไขปัญหาอย่างจริงจังนะคะ แล้วก็เป็นการแก้ไขปัญหาที่ไม่มีเงื่อนไขใดๆเลยนะคะ เมื่อมองเห็นปัญหาก็ต้องรีบยื่นมือเข้ามาแก้ไขในตรงนั้นนะคะ จึงทำให้ปัญหานี้ในประเทศฟินแลนด์เนี่ยได้หมดไปนะคะ ในทุกวันนี้นะคะ ประเทศฟินแลนด์ไม่เห็นคนไร้บ้านแม้แต่สักคนเดียวค่ะทุกคน ซึ่ง มันเป็นอะไรที่ดีมากๆนะคะ เกี่ยวกับความ เอาใจใส่ความห่วงใยของประชาชนของเขานะคะ ความที่เขา ต้องการที่จะ support ต้องการที่จะให้คุณภาพประชาชน คุณภาพการใช้ชีวิตของประชาชนของเขาดียิ่งยิ่งขึ้นนะคะ ก็วันนี้นะคะสำหรับวิดีโอนี้เนาะก็ จะขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดตาม กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการจัดทำวิดีโอต่อไปค่ะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ